น่ารักแน็กชาลีเล่นเปียโน Happy Birthday เก๋ไก๋โดยบอกว่าขอให้เก๋มีความสุขมากๆครับขอให้ทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไป ด้านฝ่ายหญิงเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าเฮ้อขอบคุณสำหรับทุกๆคำอวยพรเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแฟนๆฮ่าฮ่าฮ่า
Settle down with me, cover me up, cover me in, lie down with me and hold me in your arms. And your heart's against my shirt, your lips pressed to my neck, falling for your eyes. They don't know me yet, and I'm feeling you forget. I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like I'm falling in love. Falling in love. Falling in love.
ชาลีเซอร์ไพรส์วันเกิด
เอ็นดูเอ็นดูเมื่อเก๋ไก๋เจอแน็กชาลีเซอร์ไพรส์กับ
เออเนี่ยหนูอะเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะ
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะที่พี่ตอบว่า ผมจะไม่มีทางให้ของขวัญวันเกิดอะไร เด็ดขาด เซอร์ไพรส์มาก คือแบบคืออะไรวะวันเกิดหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งผมยังไม่มีทางให้ของขวัญอะไรเพราะว่า ไม่แล้วก็วันเกิดผมไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมด้วย
อืม
คือพี่เขาจัดรู้รู้จักไอ้นี่ป่ะระบบเศรษฐกิจในการเงินอะทำให้เงินมันหมุนเวียนในประเทศหน่อยอะคือเราไปซื้อของอุดหนุนจากร้านร้านหนึ่งแล้วก็เฮ้ยเอาของขวัญมาให้เธอ
ไม่เราก็ให้วันหลายๆวันเป็นวันสำคัญไง เออ
แล้วมันได้ของขวัญทุกวันไหมล่ะ
ไม่ได้ใครเอาให้ทุกวันผมผมไม่ได้มีแบบให้ทุกวัน
ไม่ได้อยากได้ของขวัญอะไรแต่ว่าพี่ช่วยอุดหนุนร้านที่เขาแบบ
ผมคนเลวอะเออ อุดหนุนอุดหนุนไม่ทั่วนู่นนี่ผมก็ช่วยเหลือคนไปทั่ว
อะไร นั่นแหละ แล้วก็แบบดูว่าของอันไหนที่แบบน้องอยากได้อ่ะเก๋อ่ะ
น้องไหน
น้องไงเนี่ยคนเนี้ยถ้าแบบว่าไม่ได้อะไรไม่อะไรไม่ซื้อเองก็ได้เอาความจริงแล้วอ่ะ
<laughs> เออ เออ นั่นน่ะขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขในอายุที่ใกล้สามสิบนะครับผม
แล้วหนูไม่ชอบอย่างหนึ่งอ่ะพี่บอกอ่ะยี่สิบเจ็ดก็คือยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกก็คือยี่สิบหกไม่ต้องบอกว่าใกล้สามสิบไปบวกให้มันขึ้นเป็นเลขสามทำไมอ่ะ
ไม่ผมพูดในตามหลักความจริงนะครับผม
อีกสามปี
สามปีเดี๋ยวจำคำนี้ไว้เลยอีกสามปีคุณจำคำนี้ไว้อีกสามปี
แต่พี่หนูก็ขอบคุณแต่ขอบคุณมากแต่พี่ไม่ต้องบวกเพิ่มให้หนูอะ
สามปีมันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อืม สามปีนี่มันแป๊บเดียวจริงๆก็เหมือนตอนนั้นนะผมเพิ่งอายุสิบเก้าอ่ะตอนนี้ผมสามเอ็ดอ่ะ มันเพิ่งสิบเก้าไปเองอ่ะ
พี่ยังไม่สามสิบเอ็ดพี่
อีกกี่วันอีกกี่เดือนเอง
ก็ยังไม่สามเอ็ดเห็นไหมคือเราต้องพูดความจริงเอาความจริงมาคุยกัน ใช่ไหมพี่ยังไม่สามเอ็ด
อืมใช่แต่แป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวมันก็จะสามเอ็ดละ
ก็ยังไง
โอ้ยผมโคตรกลัวเลยไม่เอาอะวันที่สามเอ็ดเดี๋ยวมันก็อายุสามสามสิบเอ็ดละผมไม่อยากแก่แบบผู้จัดการผม มันน่ากลัวมาก ผมไม่อยากแก่แบบผู้จัดการผม